นายธนกร วังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข เป็นผู้ดำเนินการจัดซื้อวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สำหรับปี 2565 จากบริษัท AstraZeneca และเห็นชอบการลงนามในสัญญาซื้อระหว่างกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข และบริษัท AstraZeneca และอนุมัติให้อธิบดีกรมควบคุมโรคเป็นผู้มีอำนาจลงนามในสัญญาดังกล่าวโดยมีแผนการส่งมอบวัคซีน AstraZeneca ในปี 2565 ภายในไตรมาสแรก จำนวน 15 ล้านโดส ไตรมาสที่ 2 จำนวน 30 ล้านโดส และไตรมาสที่ 3 จำนวน 15 ล้านโดส และในที่ประชุมยังมีมติเห็นชอบให้กรมควบคุมโรคจะซื้อวัคซีน AstraZeneca จากสเปนเพิ่มอีก 165,000 โดส จากเดิม 449,500 โดส รวมทั้งสิ้นจำนวน 614,500 โดส โดยสเปนจะกำหนดส่งมอบวัคซีน AstraZeneca ทั้ง 2 ชุด ภายในต้นเดือนตุลาคมนี้ โดยการจัดซื้อวัคซีนป้องกันโควิด -19 จากสเปนเพิ่มเติม เป็นความก้าวหน้าในการเจรจาจัดซื้อวัคซีนจากประเทศในสหภาพยุโรป นอกจากนี้ไทยยังมีการเจรจาจัดซื้อรับบริจาควัคซีนอื่นๆเพิ่มเติมอีกด้วยเพื่อให้เป็นไปตามแผนการจัดหาวัคซีนของประเทศระหว่างเดือนตุลาคมถึงธันวาคม 2564